ยินดีต้นหับสู่การยืนยันเพื่อสายปลูกแคมให้กับสมองเละความสุขภัย,ยที่นอนบ่หลับในค่ำคืนคิดให้สุขภาพจิตบ่สมบูรณ์แบบสุขภาพจิตบ่แข็เงเฮงให้ทาน หายใจลึกๆแล้วหายใจออกแบบซาๆาคิดในใจด้วยคำเบ้าที่ขอบใจทุกๆสิ่งทุกๆอย่างที่ปรากฏเกิดขึ้นในชีวิตของทาน เมื่อทานฟังไปแล้วมันจะสร้างลูกภายในด้วยวิธีเบ้าฟังเพื่อบันทึกข้อมูลลงจิตได้สำนึกทานจะเป็นในสิ่งที่ทานคิดฟังข้อความมีเ้าเอ็ดมือทานจะพบความเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้น ขอความนี้ปลอดภัยอนุญาตให้คิดใต้สำนึกหับหู้ข้อมูลเพื่อเพิ่มความสุขคอยเปิดใจฮับสิ่งดีๆเข้ามาแล้วในชีวิตของคอยที่เฮ็ดให้ประสบผลสำเร็จคอยล่ำรวยคอยเสือในตัวเอง คอยมั่นใจในตัวเองค่อยลงมือเหตุทุกๆมือค่อยแข่งแกนค่อยมีพลังงานสูงค่อยคิดบวกค่อยสงบสุขค่อยเป็นอิสระภาพ ค่อยผ่อนคลายค่อยมีสติค่อยหักสีวิตของค่อยค่อยเสื่อมโยมเป็นหนึ่งเดียวกับทุกสิ่งทุกอย่างเสื่อมโยมเดียวกับจักรวาล คอยอยู่กับปัจจุบันคอยย่างไปทางใดก็อย่างด้วยความมั่นใจคอยมีความสุขคอยเกิดมาเพื่อเป็นผู้นำคอยมีระเบียบคอยสนุกสนานกับทุกอย่างที่เกิดขึ้นกับชีวิตของคอย คอยหักทุกสิ่งคอยล่ำรวยคอยมั่งคั่งคอยมั่งมีคอยยอดเยี่ยมคอยเป็นเศรษฐีเงินล้านคอยสุขภาพแข็งแรง คอยใส่สิบิทอย่างสุดยอดคอยมีความสุขคอยมั่นใจในตัวเองคอยมั่ง,งคั่งคอยมีความสุขในแบบที่ค่อยเปล่นคอยเสื่อมั่นในตัวเอง ที่ลงมือทำทุกๆอย่างทุกสิ่งที่คอยเห็ดมันจะต้องปรากฏมากผลเละเงินทองไหลมาเทมาค่อยมีพลังแห่งงานสูงค่อยคิดบวกค่อยสงบสุข คอยเป็นอิสรภาพค่อยโฟกัสแต่สิ่งดีๆคอยโฟกัสจุดใดจุดนั่นก็มีผลดีต่อกับค่อยทั้งหมดค่อยใช้ชีวิตสุดยอดสุดยอดสุดยอด สุดยอดค่อยเสืยย่อมโยมเป็นนึงเดี่ยวกับทุกสิ่งทุกอย่างค่อยเสืยย่อมโยมเดี่ยวกับจักรวาลแห่งดึงดูดในจักรวาลค่อยอยู่กับปัจจุบันค่อยย่างไปใส่มาใส่ค่อยกัย่างด้วยความมั่นใจ คอยมีความสุขค่อยเกิดมาเป็นผู้นำค่อยมีระเบียบค่อยมีสมองอัศริยะที่สร้างความบันเทิงใดๆขึ้นมาก็มีคนติดตามมีคนบึงมีคนสมคอยสนุกสนานกับสิ่งที่ขอยเห และคอยก็สามารถเฮ็ดให้ทุกๆคนอยู่ในบนหนาลูกนี้สนุกสนานได้คือกันคอยหักทุกสิ่งคอยล่ำรวยคอยมั่งคั่งคอยมั่งมีคอยสีสุขคอยยอดเยี่ยม คอยเป็นเศรษฐีเงินล้านคอยสุขภาพแข่งแข่งคอยใส่ซีวิตที่สุดยอดคอยมีความมั่นใจในตัวเองคอยมีพลังงานสูงคอยคิดบวกคอยโฟกัส คอยเปิดใจหับสิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตค่อยประสบผลสำเร็จค่อยร่ำรวยค่อยลงมือเห็ดทุกๆอย่างที่ค่อยสามารถเห็ดได้และค่อยกระหิดมันอย่างต่อเนื่อง คอยแข็งแกนันคอยมีพลังงานสูงคอยคิดบวกคอยสงบสุขคอยไปใส่มาใส่กับมีคนหักคนแพงคอยจับยังก็เป็นเงินเป็นคำคอยหิอยัง ก็มีคนยกย่องสมเสริ่คอยเป็นคนที่มีประโยชน์ต่อกับสังคมค่อยเป็นอิสรภาพค่อยพ่อนคลายค่อยมีสติค่อยหักชีวิตของคอย คอยเป็นคนเบ้าได้เหตุใด,ดคอยเสื่อมหยมเป็นหนึ่งเดียวกับจักรวาลเป็นหนึ่งเดียวกับทุกสิ่งทุกอย่างคอยอยู่กับปัจจุบันคอยย่างไปใส่มาใส่คอยกระย่างด้วยความมั่นใจ ่อยสนุกสนานคอยหักทุกสิ่งคอยล่ำรวยคอยมั่ง,งคั่งคอยยอดเยี่ยมคอยเป็นเศรษฐีเงินล้านคอยสุขภาพแข็งแรงคอยใช้ชีวิตสุดยอด คอยมีความสุขค่อยมั่นใจในตัวเองค่อยมั่งคั่งมั่นคงมั่งมีสี่สุขค่อยมีความสุขในแบบที่คอยเป็นคอยคบขับยคนนั้นก็เป็นคนดี คนดีจะจูนหาคนดีจักวาลจะเอาแต่สิ่งที่ดีๆให้กับคอยเพราะคอยก็มีความดีในตัวคอยเสื่อในตัวเองคอยลงมือเฮ็ดทุกๆอย่างเพื่อให้ชีวิตดีขึ้นและดีต่อกับสังคม ดีต่อกับจักรวาลจักรวาลเบิ่งเห็นคอยทุกวินาทีเิตให้คอยมีพลังงานสูงเหตดให้คอยคิดบวกอยู่เสมอเหตดให้คอยมีความสงบสุขทั้งกายและใจคอยเป็นอิสรภาพ คอยใช้ชีวิตอย่างสุดยอดเล้วคอยก็จะเป็นแบบนี้ตลอดไปตลอดไปตลอดไปเร็วกัตลอดไป